สวัสดีครับ วันนี้บริษัทพรเจริญช่างคิดนะครับ ทำรีวิว เครื่องหยอด ข้าวโพดนะครับ เป็นระบบนำหยดนะครับ เป็น ระบบแถวคู่นะครับ อันนี้เป็นรุ่นใหม่นะครับ ล่าสุดของบริษัทพรเจริญช่างคิดเลยนะครับ อยู่ในวิดีโอนี้นะครับ มันจะมีทั้งสามรุ่นเลยนะครับ มีแค่สองแถวที่เราว่าหนึ่งคู่ นะครับ แล้วก็ สี่แถวหรือสองคู่นะครับ ตัวกลางนะครับที่เราเห็นอยู่นะครับ แล้วก็ริม ฝั่ง ซ้ายมือสุดเลยครับ เป็น หกแถว หรือสามคู่นะครับ วันนี้เราจะทำรีวิวนะครับ ระบบนำหยดเครื่องหยอดข้าวโพดแถวคู่นะครับ ช่วงนี้นะครับก็ลูกค้าเริ่มหันมาใช้ระบบแถวคู่หลายจังหวัดหลายที่แล้วนะครับ เราบริษัทพรเจริญช่างคิดนะครับ เป็น เหมือนเดิมนะครับ เป็น ผู้นำนะครับ เป็นนวัตกรรมตัวนี้นะครับ ที่วางในตลาดนะครับ แล้วก็ตอบรับลูกค้าก็ ดีมากนะครับ ถ้าเรามีระบบน้ำนะครับ เราใช้หยอดระบบน้ำหยดนะครับ มันก็จะประหยัด น้ำ แล้วก็ทำข้าวโพดได้ครับ ต่อเนื่องนะครับ ภายในหนึ่งปี ช่วงไหนที่เราอยากทำก็ทำได้นะครับ แล้วก็อีกข้อหนึ่งที่ดีระบบแถวคู่นะครับ จำนวนแถวนะครับ พื้นที่เท่าเดิม แต่จำนวนแถวนะครับ มากขึ้นนะครับ ทีนี้ผลผลิตก็มีโอกาสที่จะ มากกว่า ถ้าเราใช้ระบบปกติที่เป็น เจ็ดสิบ เซน เจ็ดสิบ เซน ทีนี้เปลืองพื้นที่นะครับ ระบบแบบนี้นะครับ มันจะประหยัดพื้นที่ นะครับ แล้วก็ใช้ระบบน้ำหยดได้เลยครับ เราประหยัดน้ำด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดู ใกล้ๆนะครับ เริ่มเริ่มต้นนะครับจาก รุ่นนี้ก่อนนะครับ รุ่นอันนี้นะครับ ใช้กับรถ ยี่สิบ แรง สิบแปด แรงขึ้นนะครับ ถึง ห้าสิบ แรงก็ใช้ได้นะครับ แต่เหมาะไม่เกิน สามสิบ แรงนะครับ ทีนี้อันนี้ก็เป็นเราเรียกว่าเป็นแถวคู่นะครับ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้ ตั้งไว้ที่ สามสิบห้า เซนนะครับ ระยะระหว่างร่องนะครับเนี่ยครับ กระทู้นะครับ ตั้งไว้ที่ สามสิบห้า เซนนะครับ ถังปุ๋ยนะครับ เป็นรุ่นใหม่เหมือนกันนะครับ ถังปุ๋ยเกลียวปรับได้ปริมาณออกมากออกน้อยนะครับ ปรับที่ถังได้นะครับ เนี่ยครับ ปรับได้นะครับ ออกมากออกน้อยนะครับ หมุนซ้ายหมุนขวานะครับ มีเขียนตัวเลขอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ เซน เซนละสิบโลนะครับ สามารถปรับได้นะครับ ตัวนี้เป็น ไฟเบอร์นะครับ กัน ยู วี เรียบร้อยนะครับ ไม่กรอบ แข็งแรงนะครับ เหนียว ข้างบนก็เป็นสแตนเลส แล้วก็นี่ก็เป็น ถังเมล็ดนะครับ นะครับบรรจุได้ประมาณสิบกิโล สองถังนะครับ ถังปุ๋ย ประมาณห้าสิบกิโลนะครับ กระทู้จานนะครับเป็นระบบรุ่นอิสระนะครับ รุ่นใหม่ แล้วก็ใบแส้ก็เป็นระบบรุ่นใหม่นะครับมีคู่หน้า มีคู่หลังแล้วก็มีคู่ในนะครับเนี่ยครับอันนี้ก็เป็นใบแส้ระบบคู่หน้า อันนี้ก็ ข้างหลังมันจะมี นอกสองอันแล้วก็มีด้านในนะครับเนี่ยครับเห็นไหมครับ เนี่ยด้านในครับ คู่หนึ่งทีนี้ดินที่เหนียวนะครับดินแฉะๆก็ลุยได้นะครับ แล้วก็กระทู้รุ่นใหม่ก็เป็น เหล็กเหนียวนะครับ จากเหล็กหล่อนะครับตอนนี้เป็นเปลี่ยนเหล็กเหนียวนะครับ แข็งแรงกว่านะครับ แล้วก็พื้นที่สูงๆต่ำๆนะครับมันก็ให้ตัวได้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นรอยเหยียบนะครับบางพื้นที่เขาก็ใช้ บางพื้นที่ก็ไม่ได้ใช้นะครับ เวลาเราจะหยอดนะครับ มันก็จะวิ่งแบบนี้นะครับ แล้วก็ระบบน้ำหยดนะครับมันก็จะอยู่นี่นะครับ สายน้ำหยดมันก็จะอยู่กลางร่องนี้เลยนะครับ เนี่ยครับ ทีนี้เราตั้งสามสิบห้าเซนแล้วก็ต่อ เจ็ดสิบเซนเจ็ดสิบห้าเซนแปดสิบเซนนะครับแล้วแต่ลูกค้านะครับ ทีนี้มาดูรุ่นนี้นะครับ อันนี้เราเรียกว่าเป็น สี่แถว หรือเป็นสองคู่นะครับ อันนี้ใช้กับรถ สี่สิบแรง ถึง รถใหญ่นะครับรถฟอร์ดได้เลยครับห้าสิบแรงหกสิบแรงเจ็ดสิบแรงนะครับ ก็ใช้ได้ นะครับ ทีนี้ระยะระวัง ร่องก็เนี่ยครับสามสิบห้า หรือสี่สิบเซน แล้วแต่นะครับที่เราอยากตั้ง แล้วก็จากคู่นี้มาถึงคู่นี้นะครับ ก็เป็นเจ็ดสิบเซนแปดสิบเซนเราต้องดูว่าล้อหลังของรถไถเรา เท่าไหร่นะครับเราก็ตั้ง ได้นะครับตามทีละขั้นนะครับทีละรถไถ ทีนี้ลูกค้าโทรถามได้นะครับรายละเอียดเวลาลูกค้าจะสั่งว่าจะเอาใช้กับรถไถกี่แรง นะครับ อันนี้มันก็จะถังปุ๋ยมันจะเป็นสองลูกนะครับ ถังก็เป็นสี่ถัง นะครับรถจักรกระทู้จานรุ่นอิสระเหมือนกันหมดนะครับถังปุ๋ยเกี่ยวกับได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับตัวท็อปนะครับของพรเจริญช่างกิจนะครับรุ่นนี้ รุ่นอันนี้นะครับลูกค้าส่วนใหญ่ใช้กับรถฟอร์ดนะครับเจ็ดสิบแรงถึงหนึ่งร้อยสิบแรงหนึ่งร้อยยี่สิบแรง ทีนี้รุ่นนี้นะครับข้อดีว่าเวลา เราใช้กับล้อใหญ่นะครับ มันจะ ค่อม ร่องข้าวโพดได้พอดีเลยครับ ล้อ ของล้อฟอร์ดหรือรถไถใหญ่นะครับ มันก็จะอยู่กลาง ล้อนี่เลยนะครับ มันจะอยู่นี่ มันจะไม่เหยียบร่องข้าวโพดนะครับ ด้านซ้ายหรือกลางหรือขวานะครับ ตำแหน่งล้อของรถไถมันก็จะอยู่นี่นะครับ เนี่ยครับ ตัวนี้ตัวท็อปนะครับ อันนี้เราเรียกสามคู่หรือเป็นหกแถวนะครับ ตอนนี้ตั้งไว้ที่ สามสิบ เซนนะครับ ตั้งว่าเอ่อขยับได้ ยี่สิบห้า เซนก็ได้ สามสิบ เซนก็ได้ แล้วก็ จาก คู่ไปถึงอีกคู่หนึ่งก็ แปดสิบ เซน แปดสิบห้า เซน ก็ปรับได้เหมือนกันนะครับ อันนี้แล้วแต่นะครับ รถไถลูกค้ามีกี่แรงนะครับ ถังปุ๋ยก็ตัวนี้นะครับ ออกมาถังปุ๋ยยาวนะครับ ใส่ได้ ลูกละเกือบ เกือบร้อยโลนะครับ สองใบก็เกือบสองร้อยกิโลนะครับ สองร้อย สองร้อยกว่าโลนะครับ ถังก็เป็นหกถังนะครับ เที่ยวหนึ่งนะครับ ก็เป็นทำได้หกร่องนะครับ สามคู่นะครับ ตัวนี้นะครับที่หลังๆลูกค้าเห็นอยู่ อันนี้ สำหรับ ถ้าเราตัวนี้นะครับ มันจะเหยียบกลางร่องนะครับ เผื่อเวลาเราจะใช้ระบบน้ำหยดนะครับ สายหยดน้ำหยดนะมันก็จะไม่ ขยับไปซ้ายขยับไปขวานะครับ มันก็จะมีอยู่อยู่กลางร่องพอดีนะครับ วางระบบน้ำหยดตัวนี้มัน สำหรับวันนี้นะครับรีวิวก็จบ แค่นี้นะครับ ก็ติดต่อนะครับ โรงงานอยู่ที่สระบุรีอำเภอพระพุทธบาทนะครับ สวัสดีครับ